โอเคนะคะ เรามาต่อกันที่ part สามนะคะ อันนี้สี อุ้ยค้าง สีผม <laughs> สีผมนี่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แค่แบบใช้พวกกันเนี่ยค่ะ ก็ทาบลงไป ใช้สีที่อ่อนๆนะคะ สีเนี้ย ก็ทาบลงไป เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ทำแบบนี้นะคะ โอเค เรามาระบายกระโปรงกันต่อนะคะ เออ
เย็ดระบายเร็วอ่ะ
ก็เราใช้สีแดงดีกว่านะคะ เอาเป็นตรงนี้ เอาเป็นสีแดงอ่อนๆก่อน ไม่ใช่อ่อน ก็สีแดงนั่นแหละค่ะ ระบาย ระบาย ระบาย
เออ
ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เสียง
อย่างผมเอง
เสียงสัมภเวสีนะ
สัมภเวสีห้อง
<laughs> สร้าง layer นะคะ แล้วก็ทำเป็นเงา เอาเงามาใส่สีเงาค่ะ แล้วก็ระบายนะคะ ระบายง่ายๆค่ะ ก็ระบายตามมุมค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ที่จริงมันระบายยังไงก็ไม่รู้อะ ลองระบายมั่วๆตามมีตามเกิดไปก่อน ทำแบบนี้
ถ้ากูไม่มีไม่เกิดอ่ะ
โอเค
จุจุ สู้ๆก็เป็นกำลังใจให้
ที่จริงพาร์ทสามนี่อัดมาสองรอบ รอบเมื่อกี้โดนลืม save โคตรเซ็งเซ็งว่ะ
ดีแล้วเราเมื่อกี้เฟลเยอะ
อ๋อ ไม่ตรงสักทีเลยเนี่ย
มือสั่นมือสั่น
โอ้ ตายตาย โอเคค่ะ ได้ละ เมื่อกี้มีเสียงหมาเห่าแข่งกันนะ
หมาผมกับหมาไอเบลอะผมเป็นหมาที่โหดสัตว์มาก
โอเค จริงระบายเสื้ออะไรกระโปรงยังไม่เป็นหรอก ก็ลองระบายระบายให้ดูไปก่อน
เอาอีนี่มันมั่วนี่หว่า
แม่แม่แม่เฮ้ย
แม่แม่แม่
ติดเหนือจากใครเนี่ย
เด็กสุพรรณเด็กสุพรรณอ๋อปุกปิก
มันจะกัดหัวแก
เอาเข้ามา
เดี๋ยว ก็ใช้เครื่องมือเบลอเกลี่ยเกลี่ยเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ใช่เบิร์นเนาะ
เบลอเว้ย แปลใน Google แล้ว
จ้ะจ้ะ
ปุ Google บอกเลยนะเนี่ย
เบิร์น โอ้
เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อถือได้ไหมเนี่ย มึงเชื่อถือคนอย่างกูเดียวคนสอบตกคณิตเนี่ย เฮ้ยกูสอบตกอังกฤษด้วยนี่หว่า
ตกทุกวิชา ที่ผ่านเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังผ่านไม่ได้เลย
มีทั้งหมด สิบ สิบห้าวิชาตกสิบสามวิชา <laughs> วิชาที่ไม่ตกก็ สุขะกับพละโอ้โห
เฮ้ยสุขาบางคนก็ตกนะเว้ย ต้องภูมิใจต้องภูมิใจ
ตกเยอะมาก
ตกร้อยคนนะในชั้นอะ
กูอุตส่าห์ผ่านนะ จริงเหรอ
เออ ตกร้อยคน
เย็ดแค่พวกมึงเอาสมองไปทำอะไรกันวะ
โอเค ก็ลบนะคะ เฮ้ย ลบไอ้นี่ก่อน โอเค ลบนะ เฮ้ย เฟล โอเค ลบ
เบล อะไรวะ
อุ้ย เฟลอีกแล้ว โอ้
สู้ๆเบลสู้ๆมาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ
ชื่อสกายแกมันขึ้นหน้าจอเนี่ย
ชื่อของแกก็ขึ้นแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่
กูล็อก
เวลาอัดอะ มันจะเห็น
ไม่เป็นไรหรอกกูอยากดัง
สัตว์ เปลี่ยนชื่อเลยนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเลยนะแก
เออก็ว่าเป็นชื่อหนีเป็นคนดังดังตรงไหนวะแม่ง คนดูยังไม่ถึงยี่สิบคนเลย
ไม่เอาเดี๋ยวมีคนมาด่าไม่เอา
เออเขาไอ ไม่เป็นไรมันไม่เห็นของแกเห็นของเขา โอ้ยโอ้ยยุงกัด มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ
ลบต่อไปอ่ะ การลบนี่เป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อ
สู้
ห้ามลบด้วยเหรอเนี่ย
ๆมึงเก่งจะตาย
เก่งบ้านแก เพิ่งหัดใช้เลย แบบคลิปหนึ่งแบบ พูดเยอะมากอะ
คันตีนอะ
เฮ้ยคันจริงนะโดนอะไรกัดไม่รู้อะ
ขอโทษค่ะพูดไม่สุภาพ เออแม่งกูโดนหมัดแมวกัดอะแมวที่บ้านกูหมัดเยอะชิบหายไปวอด เนี่ยกูกำลังดูรูปที่มึงวาดอยู่
เออ
ที่เอาลงในกลุ่มอะ มาวิ่งมาแวะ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 
มาวิ่งมาแวะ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 เฮ้ยท่อนแรกมันร้องอะไรนะ
มาวิ่งแวะ ป่าในค่ำคืนด้วย
ป่าในค่ำคืนต้นไม้ที่ลมเย็น ก็น่ารัก
จะสิงโตหลับ
กลางคืน
มีแต่เราที่ยังไม่หลับเราไปนี่หรือเปล่า
ฟ้า เอออันนั้นมันอันสุดท้ายไม่ใช่หรอ
แล้วไงวะ กูร้องตามพี่ ไม่รู้กูโง่ มึงเป็นอมวยหรือมึงเป็นคนจีนกันแน่เนี่ย เป็นอมวยหรือสุพรรณเนี่ย
เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ โห
อีแมว อีแมว
ก็ลบ ลบ ลบให้หมดนะ
อะ มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ
เฮ้ยยังไม่ได้โฆษณาพี่เอกเลยอะ
ไอ้วาดสาวดุนนะผม อ่ะ
ใครว่างๆลองไปดู <laughs> คลิปของพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะคะ ฮาดีลองไปดู
พี่เอก พี่เอกจะพูดอะไรว่าลืม คันตีนา
อ๋อจะพูดคันตื่นนะ ไม่ต้องคิดก็ได้
เออใช่ <laughs> พ่อมึงตาย ขอโทษค่ะก็ไม่ได้ตั้งใจมาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ โอ้ย ปีเตอร์
แทน
แผนพ่อง กูหมายถึงปีเตอร์ที่เป็นแมงสาบอะ
มีเหรอเรื่องอะไรวะ
ไม่ให้ปีเตอร์กูเรียกมันกูเรียกแมงสาบว่าปีเตอร์ทำไมอะ มาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะ
โอเค
สู้ๆโอ้ยห้ามอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ โอเคค่ะเดี๋ยวลบโอ้ทำไมลบไม่ได้อ๋อ ลบต่อไปหนทางยังเฮ้ยไม่ไกลเสร็จแล้ว
แมวกูเกลียน ต้องเดินไป ตามทางสว่าง มาจากพี่ออยเราเบเกอร์ครับผม
โอเคเสร็จแล้วนะ จริงๆต่อเติมอะไรไปก็ได้เดี๋ยวผม
ผมรักคุณเนาะเขินอะ
อย่าไปสนใจเลย <laughs> เสียง
สัตว์ มึงอะจะหลอกกูเสียใจ
ตกแต่งตกแต่งหัวไป <laughs> โอเค การเซฟนะคะ บางคนยังไม่รู้นะคะ มันต้องมีบางคนนะไม่รู้
กูคนหนึ่งอะ
การเซฟก็ save as นะคะ ถ้าเราต้องการจะ สมมติว่าเรายังไม่เสร็จแล้วเราต้องการจะมาแก้อยู่นะ ให้เซฟเป็นไฟล์ของโปรแกรม โอ้ย <laughs> เป็นโปรแกรมไซนะคะ เอส เอ ไอ นั่นแหละ แต่ถ้ารูปมันสำเร็จแล้วก็ให้เซฟเป็น เจ พี จี เจ พี อี จี นะ ก็มันจะเซฟเป็นรูปเนี้ยค่ะ แบบเอาไปใช้ได้เลยนะ ก็เซฟ กดเซฟไว้ค่ะ โอเค เราเซฟเป็น เอส เอ ไอ ก็แล้วกัน โอเค หกบวกเก้าบ้านป้า โอเค โอ้ หกบวกเจ็ด
จบยังจบยัง
โอเค โอ้ย เฟล แล้วก็เซฟค่ะ แค่นี้แหละ ง่ายๆนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูได้
จบยังจบยังจะตบมือ
โอเค <laughs> ไม่ ยังไม่จบเลยแก
ไอ้สัตว์
โอเค ดูดูดู โอเค
เฮ้อ
บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ